โปรเจกต์ 6 Discussion Project One Belt One Road ส่วนที่ 1 แนวคิดและหลักการที่สำคัญของหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง One Belt One Road ริเริ่มโดยนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงตลาดการค้าระหว่างประเทศจีนและประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียและยุโรป โดยรัฐบาลจีนมุ่งหวังให้เป็นเส้นทางสายไหมเส้นใหม่ ความสำคัญและแนวทางการพัฒนาเส้นทางสายไหมใหม่ เส้นทางสายไหมศตวรรษ 21 กล่าวไว้ว่าเป็นโครงสร้างก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งของโลกของจีนที่จะมีส่วนช่วยการพัฒนาเศรษฐกิจและการค้าโลก แบ่งออกเป็น 2 เส้นทาง คือ 1. เส้นทางสายไหมทางบก 2. เส้นทางสายไหมทางทะเล นโยบาย One Belt One Road กับนโยบาย 4.0 ของประเทศไทย ขณะนี้นับเป็นอีกหนึ่งโอกาสของไทยที่จะขยายการค้าการลงทุนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เชื่อมโยงสู่การตลาดโลกผ่านเส้นทางสายนี้แม้ว่าไทยจะไม่ได้อยู่บนเส้นทาง One Belt One Road โดยตรง แต่ไทยต้องใช้ยุทธศาสตร์หุ้นส่วนเศรษฐกิจเจรจากับประเทศคู่ค้าให้เข้ามาลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ส่วนที่ 2 กรณีศึกษาที่เกี่ยวข้องกับแนวคิด One Belt One Road 2.1 กรณีศึกษาด้านการขนส่ง ส่วนที่ 1 ปัจจัยเชิงเศรษฐศาสตร์ที่มีแนวโน้มต่อการพยากรณ์ปริมาณการส่งออกของทุเรียนสด เนื่องจากเป็นช่วงที่เศรษฐกิจโลกผันผวนน้อยที่สุด ทำให้ข้อมูลสถิติค่อนข้างคงที่ พบว่ามูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศที่แท้จริงต่อหัวของประเทศจีน เป็นปัจจัยเชิงเศรษฐศาสตร์ที่มีแนวโน้มต่อการพยากรณ์ปริมาณการส่งออก ส่วนที่ 2 ปัจจัยเชิงดำเนินการที่มีผลต่อการเลือกรูปแบบการส่งออกทุเรียนสดจากประเทศไทยไปประเทศจีนทางรถไฟ ต้นทุนโลจิสติกส์และระยะเวลาการขนส่ง หากเพิ่มระดับของต้นทุนโลจิสติกส์และระยะเวลาการส่ง จะส่งผลให้สัดส่วนการเลือกส่งออกทางรถไฟต่ำลง ในทางกลับกัน หากลดระดับของต้นทุนโลจิสติกส์และระยะเวลาการขนส่ง จะส่งผลให้สัดส่วนการเลือกส่งออกทางรถไฟสูงขึ้น 2.2 ความสำเร็จของแนวคิด One Belt One Road ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทางรถไฟลาว จีน เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2564 เชื่อมต่อระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์ ประเทศลาว และเมืองคุนหมิง มณฑลยูนนาน ประเทศจีน ทางสายนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง หรือเส้นทางทางสายไหมใหม่ ทำให้การเดินทางระหว่างเมืองรวดเร็ว ส่วนที่ 3 ข้อเสนอเพื่อการนำมาใช้ของแนวคิด One Belt One Road 3.1 ควรจะให้นโยบายที่สำคัญ เช่น การศึกษาเศรษฐกิจเทคโนโลยี เป็นนโยบายวาระแห่งชาติและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากว่ามีข้อเสนอหรือแนวทางที่จะนำมาปฏิบัติดีแล้ว โดยให้ประชาชนเป็นคนกำหนดว่าควรที่จะถอดถอนหรือดำเนินการต่อ 3.2 โดยโครงสร้างพื้นฐานของจีนที่ได้แผ่ขยายเข้ามาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่ตั้งสถานที่ประเทศลาว ภาครัฐ และเอกชนเองก็จึงต้องพัฒนาระบบขนส่งมวลชนและสินค้าที่เน้นเทคโนโลยีมากขึ้น 3.3 หลังจากมีระบบการขนส่งที่เหมาะสมและสามารถกระจายสินค้าและบริการไปได้อย่างกว้างขวาง ทำให้มีพืชผลทางการเกษตรมีราคาสูงขึ้น เนื่องจากมีการผลิตและส่งออกไปสู่ตลาดกลางเป็นจำนวนมาก 3.4 ส่งเสริมภาคเอกชนเข้ามามีบทบาทต่อการพัฒนาการค้าและการผลิต สรุป เป็นกรอบนโยบายระยะยาวและยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่มองเห็นแก่ความร่วมมือและการสนับสนุนจากประเทศสมาชิกผ่านข้อตกลงในเส้นทางสายไหมทั้งทางบกและทางทะเล ประเทศไทยที่ได้รับประโยชน์จากแนวคิดนี้ ที่สามารถพัฒนาการลงทุนและการท่องเที่ยวที่ทำให้ประชาชนในประเทศพึ่งพาตนเองผ่านการขับเคลื่อนของภาครัฐกับแนวคิด One Belt One Road